บุหงา
คุณจะไปไหน
ผมจะไปข้างล่าง
ไปตรงนั้นไม่ได้นะครับ ตรงนั้นมันอันตราย
แต่ผมเห็นบุหงา
บุหงาตายไปแล้ว ผมว่าคุณคิดถึงบุหงามากเกินไปจนตาฝาด กลับไปหาคุณจอมแสงเลยครับ เขารอคุณอยู่ที่แคมป์ เรื่องหลักๆของที่นี่ก็เป็นเรื่องขโมย เก็บรังนกบนเกาะ ก็เจอโจรรังนกยิงตายปีแล้วก็หลายศพ ถ้าเป็นถ้ำบนฝั่ง ก็ยังมีคนพื้นที่ลักลอบเข้ามาอีก
ที่ฉันจะประมูลสัมปทานรังนกก็เพราะว่ามันอยู่ติดกับที่ของดิฉันนั่นแหละค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยก็บอกนะครับ
ขอบคุณค่ะ ลานะคะ
บุหงา มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันจำที่นี่ได้ค่ะ ฉันเคยมาที่นี่ ฉันหนีคนร้ายมากับใครคนหนึ่ง แต่ฉันจำหน้าเขาไม่ได้ แล้วคุณก็มาช่วยฉันไว้ ขอบคุณนะคะ คุณดีกับฉันมาตลอดเลยอะ
ผมจะดีกับคุณให้มาก เผื่อว่าความดีของผม จะทำให้คุณรักผมบ้าง